เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2554 เวลา 9:30 น.ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองตาคลี โดยมีนายดำรงค์ วีระเศรษฐกุล ปลัดเทศบาลเมืองตาคลี ได้เป็นประธานในการประชุมจัดทำร่างแผนการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ 2555 ของเทศบาล เพื่อใช้เป็นแผนในการปฏิบัติงานของเทศบาล ในการที่จะนำมาพัฒนาท้องถิ่น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อแสดงรายละเอียดของแผนงาน โครงการพัฒนา และกิจกรรมที่ดำเนินการจริงทั้งหมดในพื้นที่ของเทศบาลเมืองตาคลี ในปีงบประมาณ 2555 รวมทั้งยังเป็นเครื่องมือในการบริหารงานของผู้บริหารเทศบาล ในการควบคุมการดำเนินงานให้เป็นไปอย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยสรุปโครงการกิจกรรม และงบประมาณในการดำเนินงานรวม 5 ยุทธศาสตร์ 139 โครงการ งบประมาณ 60,033,520 บาท ซึ่งในการประชุมดังกล่าว ได้มีหัวหน้าส่วนราชการของเทศบาล และผู้แทนภาคประชาชนอีก 3 ท่าน ร่วมเป็นกรรมการในการจัดทำร่างแผน ก่อนที่จะนำเสนอคณะกรรมการพัฒนาเทศบาล เพื่อพิจารณาต่อไป
ชุดนี้ที่เราจะนำเสนอต่อชุด